พรรคเพื่อไทยคำนึงถึงในส่วนตรงนี้ครับพี่น้อง เฮาสืบทอดเจตนารมณ์ของพรรคไทยรักไทยมาตั้งแต่เริ่มนะครับที่ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ท่านทักษิณได้รับ คะแนนนิยมท่วมท้นนะครับให้เป็นรัฐบาล และสามารถเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของโอกาสในเรื่องวิกฤตให้เป็นโอกาสของพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าจะเป็นในเรื่องของกองทุนหมู่บ้านยังครบอยู่เนาะมื้อนี้ตำบลโนนทองสิบเอ็ดหมู่บ้านกองทุนหมู่บ้านก็ยังบ่ได้ขาดหายไปไสแม่นบ่ล่ะ ในส่วนตรงนี้ก็คือว่าที่มาของกองทุนหมู่บ้านก็คือว่า เป็นนโยบาย ที่รับรู้ความรู้สึกของพ่อแม่พี่น้องที่ท่านทักษิณเนี่ยออกเซอร์เวย์ตลาดก่อนเด้ บ่คือรัฐบาลประชาธิปัตย์ ที่ออกนโยบายอย่างเนี่ยไปจ้างฝรั่งเฮ็ดไปจ้างฝรั่งคิด บ่ต้องเอ่อบ่ต้องเว้าหยังไกล ว่าจะเป็นนโยบาย เอาไข่ไปชั่งกิโลขาย นะครับรัฐบาลอภิสิทธิ์ บ่ได้คิดมาจากความต้องการของท้องถิ่นบ่ได้คิดว่าชาวบ้านเดือดร้อนอีหยัง คิดเพียงอย่างเดียวว่าหนึ่งเนี่ยจะเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ยังไง ในในการดำเนินการนโยบายที่มันเป็นผล ต่อการบริหารประเทศประเทศชาติบ้านเมืองที่มันเป็นผลกระทบ ทางดีและบ่ดีกับพี่น้องประชาชนตรงนี้รัฐบาลต้องคำนึงถึงครับ คำนึงถึงวันหนึ่งเนี่ยมันเป็นความต้องการของพ่อแม่พี่น้องบ่
ว่าหวาน
เชิญครับยายเชิญครับ
หนาได้ ก็ต้องทำคนได้ให้เห็นโตสมไปย่างไปตามกับตัวงาม
ต้องคำนึงถึงว่า